ปมาทัฏฐา นาเวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัตมาสีลังวิโสทะเย อ้าวกราบสามหน อ้าวนั่งพับเพียบดูก่อนเออ ทีนี้ กลุ่มนี้นะ
เนี่ยยิ้มนะกบเอายิ้มสิ หายงงแล้วยิ้มยิ้มยิ้มเออเออเออ ยิ้มเร็ว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยเออ
เออยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เจอหน้าหน้าทีไรเศร้าทุกทีเลยว่ะ
เดี๋ยวงงอีก
เวลากลางวันหัวเราะกิ๊กกิ๊ก
อ่ะพี่เก่งอ่ะมาถ่ายแล้วมาทีเดียวเลยผมถ่าย
ฮะ
เข้าถ่ายเลยถ่ายเลยก็ได้เนี่ย
เฮ้ยมาถ่ายผมได้อีกแล้ว รูปยังไม่หล่อเลยตอนนี้
ไร
ไม่เป็นไรถ่ายได้หล่อไม่หล่อนั่นนั่นนั่น
เอาไม่ถ่าย
เอาเลยนะเอาวีโอแล้วยิ้มเลยนะ อย่าไปงงอย่าไปงง
มันมีเหรอ มีตังค์ใส่ท้องอ่ะ ใส่ท้องไม่มีหรอกนะ มีกี่บาทตอนนี้ ตอนนี้มีกี่บาทมีสักบาทอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยเข้าวิดีโอแล้วนะตอนเนี้ย
ตั้งเยอะแล้วเหรอ เก็บเงินได้ตั้งเยอะแล้วไม่เหรอเขามาเยี่ยม
แค่มองเท่านั้นต้องลาน รอให้ดอกบานหล่นลานดิน จะได้ไม่ทิ้งตอนนี้ เมียคายกันละวะ เมียคายกันละวะ แลบมาให้มองบ่อยๆ ว่างามอร่อยน่าจุ่มจิ้ม แม่เปิดยิ้มลอยหวาน แม่เอ้ยแม่ดอกนิ้วทอง ที่ขอแค่มองเท่านั้นน้องพลาน รอให้ดอกนิ้วบาน หล่นลานดิน จะได้ไม่ปีนตอนนิ้ว เมียคายกันละวะ ยศแค่จ้าวาสนาระบ่ได้ติดดาว แง่งเก้าเก้า รองเท้าระบ่ได้ขัดมัน ปืนสามแปดขึ้นสนิมระบ่ค่อยใช้งาน ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย หากสาวนี้เจ้าสวยซึ้งตึงใจน่าดู แม่ชมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ พวกท้องที่มาหลายปีหูชักมาใจเที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำจ้า โลกทหารบกนั่งคุยกับแม่ละคำยศลอยโทดาวเขาโก้บอกแกงกับดำก็ไม่ทักไอ้สักคำแต่เธอสั่งจำจำจาตามใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรวดร้าวก็จริง เจ็บใจจริงเขาอยากลั่นปืนลั่นไฟ ทหารบกมาเวียนเธอก็เปลี่ยนใจ เป็นราชจักรผู้ร้ายจับหัวใจเธอบอดได้เลย ชา ยศแค่จ้าวาสนาและบ่ได้ติดดาว แง่งก้าวก้าวรองเท้าและบ่ได้ขัดมัน ปืนสามแปดขึ้นสนิมและบ่ค่อยใช้งาน ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราชไทย เราสวยตึงตึงใจน่าดู แม่ชมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ พวกท้องที่มาหลายปีหูชักมาใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ ชา เอ้าชา
สวัสดีจ้า
ไปยังไงเนี่ย
เชิญค่ะเชิญ
ไอ้ธุระไม่ได้เรียน
ยังไม่ลงมือ รับอยู่หลังเวที พี่ลุง
เออเดี๋ยวมาหาแล้ว
นั่นน่ะนั่นที่นั่ง เนี่ยเนี่ยพี่เวียนไปนั่งโต๊ะที่นั่งจังเพียง
หาเรียน
มีตังแรกมั้งไหมเนี่ย เชิญค่ะเชิญค่ะ
รบกับคำถามว่าวันนี้เราทำเพื่อใคร กราบพระท่านแม่ ก็ได้ รักคนรู้ใจสักคน คอยที่เก่า ไอ้โทรมานาเพราะใจคือทอดบ่เศร้า อยู่นานยันสัญญา ระหว่างที่เราร่างใจ ไอ้อยากเห็นหน้าโทรหากะบ่แสใจ ให้น้องเฝ้าคอย
มาเชิญนั่ง เต็มหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อน สี่ห้าหกเจ็ดเต็มแล้ว
ไปนั่งข้างหน้าไปเรื่อยนะเต็มไปเลย
นำให้ พี่คนพา น้องนางวัน รอย เมียพี่ ส่วนตัวพี่ นั้นมีสักสอง รักที่ดวงใจ แก้มแดงไม่ให้เป็นลา สักนิด ผู้โลกโตใจพี่ ขอสุขรู้
เหรอเหรอ เหรอเอาใหม่เอาใหม่
ครับครับ ขอบคุณมากครับ
ดีเจบอกว่าขออีกเพลงอ่ะเพลงครับกากีเหมือนดอกไม้ครับ ปีจันอินครับ ขอเรียนเชิญคุณตาปีจันอิน สู่บนเวทีเลยนะครับเพราะว่า เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการอุปสมบทนะนาคในครั้งนี้นะครับ ในได้บวชหลาน อุปสมบทนะครับอ่าตอนนี้คุณตาปีก็อายุเก้าสิบกว่าแล้วนะครับแต่ยังแข็งแรงบอกว่ายังเตะปี๊บไหว <laughs> ครับยังเตะปี๊บไหวครับ วันนี้
คุณก็คือกันจับตัวตัวแดง พิกับคันโกโตโยต้ามาขับแซง ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่กับเรา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเรา อยากจะมีรถปิกอัพขับเหลือเกิน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามา
อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ เรา เดี๋ยวนะครับตรงนี้ได้มีงานบวชนิดเดียว ขอได้จัดขบวนเลยนะครับ ให้ทางหลวงพ่อได้ ได้ถือ ธงแล้วก็ยกรถไป ครับเพราะว่ามีนาคอีกหลายองค์ประมาณสามองค์เลยนะครับ จัดขบวนเลยนะครับว่าดนตรีนำหน้านางรำคันที่สองและนาคคันที่สามครับและต่อท้ายด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาไปร่วม เดี๋ยวครับสี่มาแล้วครับ ไปเลยนะไปนะเดี๋ยวเวลาเขาไม่ทัน ขอ นะครับว่าพอ เวลาเราเขา เขาไม่รอเราครับพอถึงทีเราต้อง ถึงทีเราต้องฉันเลยครับเขาไม่รอเรา มัน เยอะจริงๆแต่อาหารเราทำเพียบ ครับ ครับนะจัดจัดขบวนเลยครับ คันแรก ดนตรีคันแรกคันที่สองนางรำนะคันที่สามหน้าไล่ไล่ไปอย่างนั้น ให้ได้บวชหลานวันนี้ชื่นใจ ชื่นใจ คุณตาก็ได้หรือท่านผู้มีเกียรติก็ได้ แม่ของนาคก็
เป็นไง
ผ้าไตรนะครับ
ยังเลี้ยงไก่อยู่ไหม
อุ้มผ้าไตร
ไก่ยังเลี้ยงอยู่ไหมเอาเลี้ยง เหรอไม่ไว้เดี๋ยวผมเอาไปเอาไก่ผมมาเลี้ยงก็ได้ผมยังไม่อยากเลี้ยงแล้ว
ทางบริขารครับช่วยกันถือไปคนละไม้ละมือ
ไว้เอามาให้ก็ได้
ครับช่วยกันถือไป
แต่มันจะขนย้ายได้เหรอ
โอ้ยฉายเข้ากล้องสักหน่อยฮะเนี่ย
เฮ้ยไปกันหมดด้วย ข้างหลังนี่โอ้โหดู
เอาไปให้ฝังคิดไงไก่ดีๆเยอะเลย
ต้องช่วยกันดูแลรักษากลับมาแล้วเราก็ลอกมาเยอะแยะเลยกับข้าวกับปลา
มันไม่ตายมันอยู่ในนั้นมันเยอะๆมันไม่อยากเลี้ยง ของผมหมดเลยเหรอ ไว้เอามาให้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ดีๆกันหน่อย ไม่รู้ดาเดี๋ยวถ้าเกิดใครไปไม่ได้เอาแวะเอาให้ก็ได้
โฆษกเดี๋ยวไปทีหลัง ถึงก่อนไปทีหลังก็ถึงก่อน
ให้เป็นจ่าให้จ่าจ่ามาให้ก็ได้
อ่านะครับเอา ช่วยกันถือนะครับ หมอนมั่งอะไรมั่งช่วยกัน อ่า จะเป็นคนอะไรก็ถือไป แม่นาคก็อุ้มมาไกลแล้วครับ โอ้น่าชื่นใจครับเห็นบวชลูกนี่ ชื่นใจแต่ผมก็ได้บวชมาสามลูกเหมือนกัน แต่จะจบแต่ละลูกนี่สนุกสนาน แม่ครัวเหลือไว้มั่งนะอย่าไปกันหมดเดี๋ยวโอ้โห ข้างหลังนี่ไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ยเยอะแยะหมด แม่ครัวช่วยอยู่ด้วย เราส่งใจไปก็ได้นะครับ